สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นต้นเดือนของเดือนเมษายนนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็ร้อนมากนะครับ เดี๋ยวจะพามา ดูน้ำยาง ครับของต้นนี้จะเป็นสองห้าหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบให้ดูว่า สองห้าหนึ่งเนี่ยกับหกศูนย์ศูนย์เนี่ย สายพันธุ์ไหนที่มันออกเยอะกว่า นะครับ มาดูต้นนี้ครับ อันนี้เป็นน้ำยางสี่มีดนะครับ อันนี้มีดที่สี่ ครับกรีดเมื่อเช้านี้ นะครับ มาดูความเข้มข้นของเขานะครับ สองห้าหนึ่งจะออกเยอะนะครับ ถ้าเราบำรุงดีๆโอ้
โอ้
ล้น นะครับ ถ้าเราบำรุงดีๆนะ มันก็สามารถที่จะให้น้ำยางที่มันเยอะ นะครับ ดูความเข้มข้น เดือนนี้ก็เป็นเดือนเมษายนนะครับ หลายคนก็ บ่นว่าน้ำยางไม่ค่อยไหล นะครับ อันนี้เป็นสองห้าหนึ่ง ก็ถือว่าไหลเยอะอยู่ นะครับ ติดไม้ เปอร์เซ็นต์น้ำยางเขาดีครับสองห้าหนึ่ง นะครับ มานี่ก่อน อันนี้กรีดเมื่อวานไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็กรีดต่อมีดกันเลย เดี๋ยวไปดูสองเอ่อหกศูนย์ศูนย์บ้าง นะครับ มาดูต้นนี้ ครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์หกศูนย์ศูนย์นะครับ น้ำยางก็ออก ไม่เยอะเท่าสองห้าหนึ่งนะครับ แต่ดูเปอร์เซ็นต์น้ำยางเขา ก็เข้มข้นมาก นะครับ เข้มข้นมาก อันนี้ก็น้ำยางอยู่ที่สี่มีด ถ้วยนี้ก็เป็น เอ่อ หนึ่งจุดห้า ลิตร นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็หกศูนย์ศูนย์เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้หนึ่งมีด ครับดูความเข้มข้น ในหน้านี้นะครับ ถือว่าความเข้มข้นเยอะมากนะครับ เพราะว่าเราได้ ใช้อะมิโนพลัสเนี่ยพ่นให้ประจำ นะครับ อาทิตย์ละครั้ง นะครับ ดู เห็นไหมครับ กดลงไปก็ไม่ยุบ นะครับ เนี่ยดูครับ อันนี้ถือว่าเปอร์เซ็นต์น้ำยางดีมากนะครับ กดลงไปครับ ปึ๊บ นี่ สี่มีดหน้านี้นะครับ ถ้าหกศูนย์ศูนย์เนี่ยถือว่า ไหลดีอยู่ นะครับ ก็ ลองดูนะครับ ลองเปรียบเทียบกันดูว่า เอ่อสองห้าหนึ่งกับหกศูนย์ศูนย์นะ ถ้าเราบำรุงดีๆนะครับ ตัวไหนที่มัน ได้น้ำยางมากกว่า หรือว่าเปอร์เซ็นต์น้ำยางมากกว่า โอเคนะครับ ขอบคุณครับ